อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะสวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาวรถบรรทุก ทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับวันนี้อยู่กับวิทย์รถบรรทุกเหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นก่อนเข้าเนื้อหาคลิปยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดใบมะกรูดให้ด้วยแล้วกันนะครับ อ่าโอเควันนี้นะฮะตาม request ที่ เอฟ ซี ขอเข้ามาฮะอยากดูบรรยากาศ เอ่อในบ่อดินนะครับอยากดูแบ็คโฮตักดินแล้วก็อยากดูการขึ้นบ่อนะครับก็เอารวมเป็น อี พี นี้ไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนครับยังไงก็อย่าลืมนะฮะใคร อยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็ request กันเข้ามาได้เลยนะครับยินดีรับฟังทุกคอมเมนต์ฮะทุกคนครับ มา วันนี้เราอยู่ในบ่อดินแล้วนะครับกำลังลงบ่อนะครับทางลงบ่อก็เป็นแบบนี้แล้วครับทุกคนไปเร็วไม่ได้ฮะ ไปเร็วนี่ไส้แตกแน่ครับผม อ่ะ เรามาลุ้นกันนะว่าวันนี้ มีรถไหมนะครับเราต้องเอียงๆดูนะครับฝั่งซ้ายครับทุกคน มีไหมไอ้ยะฮ่าโล่งฮะ นี่ครับวิ่งเข้าไปครับนู่นนะครับแบ็คโฮสองตัวนะฮะแล้วก็มีแบ็คโฮแจ็คตัวนึงนะครับ สภาพนี้ก็น่าจะต้องถอยเข้านะฮะ แล้วดินบ่อนี้ก็จะเป็นหินผุนะครับเขาเรียกกันหินผุนะฮะแต่ว่าที่อื่นผมไม่รู้เรียกว่ายังไงนะครับหินผุก็คือ หินที่มันยังเอาไปทำหินคุกไม่ได้ไม่ไม่แก่งพอนะครับคือ มันคล้ายๆจะเป็นหินนะฮะแต่ว่ามันก็ยังเป็นดินอยู่นะครับงงไหมฮะทุกคน เออก็ประมาณนั้นแหละฮะอืม นี่ เดี๋ยวเราโยกหัวไปทางเออไอไอแบ็คโฮที่แยกตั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 กอยู่นะครับแล้วก็ถอยมาหาคุณชายเขานะ วันนี้เป็นพิเศษนะครับคือโล่งมากฮะปกติไม่เคยโล่งขนาดนี้นะ เชื่อไหมทุกคนครับ คือผมมาที่ไรผมต้องเตรียมหมอนนะครับเตรียมเอ่อ ข้าวนะครับกินข้าวเสร็จก็นอนได้เลยนะครับรถมันติดคิวขนาดนั้นเลยนะครับทุกคนนะครับ เออ เอา ทีนี้เดี๋ยวผมตั้งเล็งตั้งท่าก่อนนะแหมมีการโบกด้วยครับอ่ะเขาบอกให้ยื่นหน้าไปทางไอ้รถแบ็คโฮที่แยกอยู่นะครับแล้วก็ถอยหลังเข้านะครับ เอาจัดให้เขาหน่อยครับเอาแบบ สวยๆหน่อยวันนี้ โล่งนะครับก็ได้โอกาสได้ทำคลิปพอดีนะครับเนาะก็สบายๆนะครับ คนขับรถอย่าไปเครียดมากฮะปกติก็เครียดนะครับ <laughs> เครียดกับอะไรรู้ไหมเครียดกับไฟแนนซ์นะครับเดี๋ยวโทรมาทวงเอาฮะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวก็ถอยก่อนนะครับทุกคน วันนี้พิเศษนะครับทุกคนเป็น เอ่อมุม wide นะครับมุม wide คืออะไรมุม wide ก็คือ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เรียกอะไรวะ เรียกว่ามุม wide ก็คือ มุมมองมันจะกว้างขึ้นนะครับผม ตั้งเอ่อกล้องถ่ายเป็นมุม wide นะครับ จะได้มองเห็นแบบชัดเจนนะครับ ทุกคน มันก็จะเห็นแบบกว้างๆแบบนี้แหละ มุมก็สวยดีนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวถอยก่อนนะ ตั้งใจก่อนนะ เดี๋ยวแทงไม่เข้านะฮะทุกคน เออท้องฟ้าก็แจ่มนะวันเนี้ย แจ่มปึ๊ดเลยนะครับวันนี้ อ่ะเดี๋ยวลงมาข้างล่างครับทุกคน เดี๋ยวส่งตั๋วให้เขาก่อนนะฮะ กับพร้อมกับทิปเอ่อ สองหมื่นเลยครับทุกคนครับ <laughs> เออก็ทิปพิเศษนะครับ เอาคาราบาวไปกินขวดนึงอะไรเงี้ยสิบยี่สิบบาทก็แล้วแต่เรานะครับ ก็ตักด้วยกันมานานแล้วครับ กับแมคโครคันนี้นะครับ ก็ตั้งแต่มาอยู่แปดริ้วก็ รู้จักกันตั้งแต่นู้นนะครับ ทุกคนเนาะก็รู้จักกันหมดนะครับเพราะเจอกันทุกวันนะฮะคนขับแบ็คโฮกับรถ ขนดินเนี่ยฮะ นี่ครับรถเริ่มไหลเข้ามาแล้วครับ ทุกคน ดีนะที่เรามาก่อนเขาฮะถ้ามาทีหลังเขาแล้วงานงอกเลยนะฮะทุกคน ได้นอนอยู่ในบ่อโอ้โหมันเสียเวลาอยู่ในบ่อนะครับ คือจริง ๆ แล้วมัน เสียเวลากับการวิ่งไปหน้างานไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่เสียเวลาอยู่ในบ่อเนี่ยนานนะครับเนาะแล้วกว่าจะ ลงบ่อ ไหนจะมาติดคิวนะครับ กว่าจะตักเสร็จแล้วกว่าจะขึ้นบ่ออีกครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูกับคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ว่าใช้เวลานานขนาดไหน ผมจะตัดให้น้อยที่สุดแล้วกันนะครับเนาะ ก็จะได้บรรยากาศการ ขึ้นบ่อลงบ่อด้วยนะครับนี่ คันนี้วิ่งไปเอาข้างในนะครับ มันมีอีกตัวนึง อีกตัวนึงก็คือ แบ็คโฮ โอ บี สามร้อยแปดสิบนะตัวใหญ่กว่าตัวนี้นะครับ แต่จริงๆอ่ะคุณชายติ๊กเขาก็ขับคันใหญ่แหละ แต่ว่าคันใหญ่เขาพังไปแล้วฮะ พอพังเขาก็จอดทิ้งอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็เอาคันใหม่มาขับนะครับ เป็นสองร้อยสิบตัวใหม่นะฮะ อ่ะใกล้เต็มยัง ก็ค่อนข้างขุดลำบากนิดนึงนะครับ บ่อนี้ฮะ จริงๆราคาเจ็ดร้อยก็ถือว่าไม่แพงนะครับสำหรับการตัก ที่ยากเย็นแสนลำบากยากเข็ญนะครับ ก็กว่าจะได้แต่ละคันก็หมดแมคโครไปหลายตัวแล้วนะครับ ทุกคน อ่ะไปครับทุกคน ทีนี้ตักเต็มเรียบร้อยก็ เดี๋ยวจะพาวนอยู่ในบ่อสัก หนึ่งรอบฮะ ดูทรงก่อนนะฮะว่าจะไปทางไหนดีครับ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าแบ็คโฮฝั่งซ้ายก็ตักยังไง หรือว่าเราต้องลงไปทางเดียวกับเขา จริงๆก็น่าจะตัดทางใหม่ได้แล้วนะ อ๋อทางมันลงทางใหม่ได้ครับทุกคน อีก อีกฝั่งนึงก็ก็ตักต่างหากของเขาฮะก็ขูดริมกระโปรงกำแพงไปครับ ส่วนเราก็เดี๋ยวเราตัด เราจะตัดฝั่งขวาดีหรือฝั่งซ้ายดีนะครับทุกคน เอาฝั่งซ้ายดีกว่าเราจะเดินทางสายกลางนะครับเพราะว่า ถ้าออกฝั่งขวาเดี๋ยวกลัวจมนะฮะ <laughs> นี่ครับ ก็น่าจะแห้งแล้วครับดินมันแข็งอ่ะส่วนมากแล้วอ่ะถ้าน้ำมันไม่ขังจริงๆอ่ะมันไม่ค่อยจมหรอกครับบ่อนี้ อาจจะจมก็จมมิดดั้มไปเลยนะฮะ นี่ครับ เดินไป เสียงอาจจะดังๆนิดนึงนะครับทุกคน เสียงอาจจะดังนิดนึงเพราะว่า ก็ธรรมดาครับรถ รถลุยหน้าดินนะครับไม่มีเงียบอยู่แล้วครับต่อให้เอาวอลโว่มาก็ บรรลัยเกิดนะครับทุกคน <laughs> เนาะ โอ้โห วันนี้ผมบอกได้เลยว่าวิวสวยมากนะครับแต่ว่ามันติดอยู่อย่างเดียวคือติดอยู่ตรงที่กระจกผมมันไม่ใสเนี่ยฮะ เนี่ยมันมีจุดๆด้วยครับข้างหน้ายังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะปรับปรุงให้แล้วกันนะครับเอาน้ำยาเช็ดกระจกมาเช็ดให้มันเงาฟิวไปเลยครับ เนี่ยก็ผ่ากลางน้ำไปเลยครับจริงๆข้างล่างเนี่ยมันจะตักไม่ได้แล้วนะครับทุกคนอืม เขาก็ตักหมดตรงเนี้ยเขาน่าจะเลิกตักแล้วครับแล้วก็ได้ยินข่าวมาแว่วๆว่าเขาจะขายให้บริษัทผลิตน้ำดื่มนะครับ มันก็น่าจะ ใช่อย่างข่าวลือเข้ามาว่านะเพราะว่า คันจะให้ดูดน้ำออกก็คงจะไม่ไหวแล้วนะครับเนาะเพราะน้ำมันก็ค่อนข้างจะลึกแล้วนะฮะ ขวามือ ตรงซ้ายมือขวามือแต่ก่อนมันก็ตักได้นะครับแต่ตอนนี้มันดึกมันเฮ้ยมันลึกแล้วนะครับมันก็เลยตักไม่ได้นะฮะ จริงๆไอ้ขวามือมันต้องลงไปข้างล่างอีกนะอีกประมาณ ถ้าผม ถ้าผมเดาไม่ผิดก็ประมาณห้าเมตรนะลงไปข้างล่างอะนะก็ค่อนข้างที่จะลึกเหมือนกันนะครับ แล้วน้ำก็คิดดูน้ำอ่ะ น้ำเยอะขนาดนี้ถ้าดูดออกต้องใช้เงินกี่บาทนะครับถึงจะดูดออกได้ใช่ไหมเขาก็เลยเลิกดูดไปตักข้างบนดีกว่านะครับ แต่ตอนนี้ก็เก็บ เก็บส่วนที่เหลือไง คือข้างหลังสุด คือเก็บตรงนี้เสร็จเขาก็ จะเลิกแล้วนะครับทุกคน อ่ะทีนี้เราก็วิ่งผ่ากลางน้ำไปเลยครับทุกคนครับ แหม่ ดูวิวแล้ว วิวหมื่นล้านจริงๆครับทุกคน นี่ ใครร้อนๆก็โดดลงน้ำได้ฮะซ้ายขวาซ้ายขวาขวาหลังอะไรเงี้ยทุกคน นะ จริงๆน่าจะมีปลาอยู่นะผมเห็นมีนงมีนก บิน โผล่ลงไปดำน้ำจับปลาอยู่ครับผมว่าจะบินไปจับกับมันอยู่ครับทุกคน <laughs> เนี่ยนะโอ้ไอ ทางขึ้นก็โยกเยกโยกเยกดีนะไอ ตัวจับกล้องผมมัน แม่ สมจริงๆครับคือสมตรงที่ว่าผมตั้งใจทำมันนะ ปกติแล้ว ถ้าเป็นขาจับกระจกที่ซื้อตามตลาดนัดมาผมจะใช้ได้ไม่ถึงอาทิตย์นะครับทุกคน หักหมดนะฮะมันจะไม่หักได้ยังไงก็ดูดิครับ อันนี้คือผมตก ตกหลุมตลอดเวลาเลยนะแบบ ตึกตักตึกตักตึกตักตลอดอ่ะ มาดูทางเนี่ยครับ เนี่ย ทีนี้ก็เนี่ยมันมีทาง ทางชันและทางลาดมันมีแค่อยู่ตรงนั้นนะครับแต่นี่ก็ขึ้นอย่างเดียวแล้วครับ ก็เทอร์โบร้องปี๊ดปี๊ดปี๊ดขึ้นไปอย่างนี้เลยครับทุกคน ดันขึ้นไปฮะ เสียงก็จะดังนะครับช่วงนี้นะครับยังไงก็ อดทนฟังไหมนะทุกคน นะ นี่ ดันกันขึ้นไป ปี๊ดปี๊ดปี๊ดขึ้นไปครับ ก็รถใครความร้อนขึ้นนะก็ต้องทำใจนะครับทุกคน เอาลงบ่อนี้ผมบอกเลยว่า ยังไงก็ยันเกแน่นอนนะฮะ ก็สำหรับบ่อดินที่ชันๆลึกๆแบบนี้นะครับยังไงก็ต้องดูแลเรื่อง น้ำหม้อน้ำนะครับน้ำหม้อน้ำแล้วก็อย่าพยายาม อย่าให้หม้อน้ำมันตันนะครับถ้ามันตันเนี่ยความร้อนดันขึ้นสุดเกแน่นอนนะครับ อันนี้ผมก็ดันขึ้นตลอดนะตอนนี้คือมันต้องดันขึ้นถึงปากบ่อเลยนะครับทุกคนค่อนข้างที่จะโหดร้ายทารุณ ทารุณกรรมอยู่นะฮะช่วงนี้ จริงๆก็สงสารรถแหละแต่ว่าบางทีลูกค้าก็อยากจะเอาหินผูกนะครับ ลูกค้าก็เลือกดินจังเลยนะฮะ ดินอันนี้ก็ไม่เอาดินอันนั้นก็ไม่ได้อยากเอาก้อนก้อนก้อนเล็กก้อนใหญ่ก้อนน้อยก็ตามนั้นนะฮะลูกค้าอยากได้อะไรเราก็จัดให้ตามคำขอไม่เคยขาดอยู่แล้วนะครับทุกคน
Oh no!
<laughs> ใช่ไหม อยากได้แบบไหนเราก็จัดให้แบบนั้นนะครับเดี๋ยวเขาไม่จ้างเรานะฮะ เราก็ต้องลูกค้าคือพระเจ้านะครับอยากได้อะไรก็จัดให้อยู่แล้วครับ จะลำบากขนาดไหนเราก็ต้องลงไปเอาให้เขานั่นแหละนะครับ นี่อันนี้ก็ดันขึ้นอย่างเดียวอันนี้ก็ขึ้นเกียร์หนึ่งสบายๆนะครับจริงๆเขาก็ขึ้นกันเกียร์สองเนี่ยแต่รถเรามันไม่แรงนะครับ รถซื้อแกงจะให้แรงได้ยังไงนะทุกคน เออ ก็ไปเรื่อยๆฮะไม่ต้องอะไรมากมายครับต่อเราไม่รีบไม่ร้อนเน้นสร้างคอนเทนต์อยู่แล้วนะครับเขาก็รู้อยู่นะฮะคนแถวนี้เขาก็รู้อยู่แล้วว่ารถบรรทุกเฮฮามันเน้นสร้างคอนเทนต์อย่างเดียวนะฮะ เนี่ยอันนี้ ทางใหม่นะครับอันนี้คือตัดทางใหม่นะครับทุกคน มาดูกันว่าเราจะขึ้นไหวไหม คือเปิดทางใหม่ๆนะผมมาจมอยู่นี้ประจำนะครับ คือขึ้นไม่ค่อยได้อะ ไม่ใช่ว่ารถเราไม่แรงหรอกแต่ว่าดินมันยังไม่แน่นนะครับพอดินไม่แน่นพอเราวิ่งไปก็ กึบกึบตับตับแล้วก็ไปคาอยู่กลางมอนะฮะ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยสำคัญเลยนะครับ คือลูกยางแท่นเครื่องน่าจะ ใกล้ขาดแล้วก็ขาดก็ตรงนี้แหละครับมันดันปุ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ดีหน่อยคือเขาเขาทำเส้นตรงกลางให้ปกติมันออกมาทางซ้ายใช่ไหม เส้นตรงกลางก็มันไม่ชันเท่าฝั่งซ้ายนะครับปกติผมก็ไปคาอยู่ฝั่งซ้ายแหละที่ทำคลิปสั้นลงให้ดูนะครับก็นั่นแหละไปจมอยู่ตรงนั้นประจำนะครับแต่วันนี้ก็ถือว่าขึ้นได้สบายๆชิวๆอยู่นะครับ นี่ อันนี้ก็ใกล้แล้วครับใกล้จะถึงข้างบนแล้วฮะ สบายๆแล้วครับตอนนี้ วันนั้นก็โชคร้ายนะครับมา มาจมอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็ฝนตกด้วยนะครับ รถแมคโครดันตูดระเบิดนะครับทุกคน แม่ วันไหนไม่โดนดันเนี่ยไม่ เอ่อนอนไม่ค่อยหลับนะครับสำหรับคันผมนะฮะ คือ ขึ้นบ่อทีไรฝนตกตลอดนะครับ ก็ทำใจนะฮะรถดินก็หน้าฝนมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ แต่ถ้าหน้าแล้งแล้วก็ วิ่งกอบโกยเอานะครับทุกคน หน้าฝนก็วิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างนะครับก็ถือว่า พักผ่อนนะครับทุกคน พักผ่อนบ้างอะไรบ้างนะฮะ แต่ส่วนมากก็พักผ่อนก็นอนไม่ค่อยหลับนะครับเพราะว่าอย่างว่านะฮะ รถมีงวดนะครับนอนหลับได้ยังไงครับนอนไปก็คิดเฮ้อเมื่อไหร่จะโทรมาทวงกูว่าอย่างเงี้ย <laughs> ก็ประมาณนั้นนะครับเนาะ แต่ก็ สู้ๆกันไปนะครับสำหรับคนที่อยากมีรถนะครับ แล้วก็คนไหนที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับอยากจะรู้ว่า ผมออกรถคันนี้มาแบบไหนนะครับ ได้วันหนึ่งเท่าไหร่นะครับออกรถคันนี้มาแล้ววิ่งงานได้เท่าไหร่อะไรยังไงข้อมูลก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะได้ทำคลิปให้ได้ดูนะครับเผื่อ เอฟ ซี อยากจะมีรถเองสักคันนึงนะครับ เนาะมันต้องใช้อะไรบ้างอะไรบ้างผมก็ อธิบายให้ฟังได้อยู่นะครับทุกคนเออนะ อันนี้ก็ถึงมอสุดท้ายแล้วฮะ ข้างหน้านู้นก็ขึ้นไปก็ม้วนถึงตาชั่งนะครับแต่ เออมุมมุมวายนี่มันมุมมองได้กว้างจริงนะครับถ้ามันไม่มีกระจกฝั่งขวาเนี่ยผมว่ามันจะสวยงามกว่านี้นะครับทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ รถใหญ่กระจกก็ต้องเยอะฮะเยอะไว้ก่อนเหมือน เขาว่าอะไรนะเหมือนกับ เอ่อ คนที่ แต่งรถนั่นแหละนะครับ รถใหญ่ก็ต้องกระจกเยอะๆรถเล็กก็ต้องกระจกน้อยๆครับสวนทางกันนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะวัยรุ่น นะฮะก็เห็นเขาแต่งแบบนี้เห็นเขาสวยผมก็อยากสวยเหมือนเขาเลยครับแต่ว่าวัยรุ่นทุนน้อยครับ มีนิดๆหน่อยๆก็แต่งเอานะฮะ อ่า ทีนี้ก็ จะถึงตาชั่งแล้วครับทุกคนนะครับยังไงก็ท้ายคลิปแล้วฮะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดใบมะกรูดให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปอย่าลืมคอมเมนต์นะครับขอคนละหนึ่งคอมเมนต์แล้วกันนะฮะสำหรับคนที่ดูคลิปเนาะเปิดการมองเห็นให้ด้วยนะฮะขอบคุณมากๆครับทุกคนครับ